ทำไมช่วงกลางคืนหรือช่วงที่ฝนตกหรือแม้แต่มีลมหนาวอะค่ะคนเราถึงมีความรู้สึกบางอย่างฝนนะคะส่งผลอะไรต่อเราหลายๆคนไปในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นชอบหรือไม่ชอบหรืออากาศหนาวทำให้เราเนี่ยรู้สึกคิดถึงเรื่องราวบางอย่างรวมไปถึงตอนกลางคืนอาจจะทำให้เรารู้สึกหดหู่มากกว่าเดิม
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
ทำไมช่วงกลางคืนหรือช่วงที่ฝนตกหรือแม้แต่มีลมหนาวอะค่ะคนเราถึงมีความรู้สึกบางอย่างฝนนะคะส่งผลอะไรต่อเราหลายๆคนไปในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นชอบหรือไม่ชอบเพราะว่าบางทีอะค่ะฝนมันทำให้เรารู้สึกว่าเฉอะแฉะผ้าที่ตากไม่แห้งหรือทำให้เรารู้สึกเหงามากขึ้นกว่าเดิมหรืออากาศหนาวทำให้เราเนี่ยรู้สึกคิดถึงเรื่องราวบางอย่างรวมไปถึงตอนกลางคืนอาจจะทำให้เรารู้สึกหดหู่มากกว่าเดิมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนมันก็เลยทำให้เราอะรู้สึกอ่อนไหวมากขึ้นกว่าเดิมบางคนยิ่งดึกยิ่งเหงายิ่งฝนตกไปด้วยยิ่งหวั่นไหววันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกับว่าทำไมช่วงกลางคืนช่วงฝนตกช่วงที่มีลมหนาวเนี่ยคนเราถึงมีความรู้สึกมากขึ้นกว่าเดิมวันนี้ค่ะอังคณาอยู่กับพี่อีฟนักจิตวิทยาคลินิกที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันสวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะน้องอ้าง
วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วพี่อีฟล่ะคะเคยไหมแบบว่าช่วงที่ฝนตกช่วงที่อากาศหนาวแล้วแบบรู้สึกอะไรบางอย่าง
ค่ะ มีนะบางบางทีมันไปกระตุ้นทำให้เราแบบคิดถึงบางสิ่งบางอย่างขึ้นมามันก็จะทำให้เรารู้สึก
เนาะ
เออเออมันเชื่อมโยงกับเหตุการณ์บางอย่างได้ดีจังเลยมันก็จะทำให้เราเกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นมาได้บางทีก็
อืม อืม
ก็เหงาบางทีก็คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ
อืม แล้วที่เจอบ่อยๆที่แบบทักมาหาเราเลยก็คือแบบว่าทำไมฉันถึงรู้สึกเศร้ามากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรครับที่แบบทำไมความรู้สึกของคนเรามันมีทวีคูณมากขึ้นกว่าเดิม
อ๋อจริงๆเวลาที่ที่เราเกิดอารมณ์บางอย่างเนาะอยากให้เชื่อมโยงบางทีมันอาจจะไม่ได้มาจากเรื่องของฝนตกอย่างเดียวแต่เพราะว่าอ่าความมืดหรือช่วงกลางคืนน่ะมันทำให้ทำให้ร่างกายเราที่ที่อยู่ภายในมันเกิดบางอย่างทำปฏิกิริยาบางอย่างด้วยภาวะของร่างกายเราเองด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็มีงานวิจัยหลายอันแล้วก็มีนักจิตวิทยาหลายท่านเขาเขาพูดถึงตรงนี้เนาะแบบ
อืม
อ่าว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ความเงียบหรือความมืดอะมันกระตุ้นให้เราอะได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนขึ้น
อืม
อา เหมือนเวลาที่เราอยู่ในห้องมืดๆไม่มีอะไรให้ทำไม่มีแสงอะสิ่งเดียวที่เราอยู่ได้และเห็นชัดที่สุดก็คือตัวเราเอง
ค่ะ อา
บางทีเราก็จะได้ยินเสียงตัวเองพูดกับตัวเองมากขึ้นบางทีเราเองก็รู้สึกกับตัวเองมากขึ้นในช่วงเวลาที่มันมืดหรือช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงกลางคืน
อืม
แล้วฝนตกเนี่ยเวลาฝนตกฟ้ามันจะมืดนำมาอยู่แล้วเนาะมันก็มันก็ทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงได้ว่าเออมันจะค่อยๆมืดลงแสงสว่างจะค่อยๆน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเคยฟังงานวิจัยอย่างหนึ่งของต่างประเทศก็คือเขาอะเคยเอาเหมือนแบบขอผู้ร่วมวิจัยอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปอยู่ในห้องมืดแล้วก็ ให้อยู่กับตัวเองไม่มีอะไรเลยนะไม่มีกิจกรรมอะไรให้ทำเลยนอกจากอยู่กับตัวเองในห้องมืดอย่างเดียวไม่มีแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขางานวิจัยเนี้ยใช้เวลานานใช้เวลาแบบสามวันสามวันเหมือนแป๊บเดียวใช่ไหมแต่จริงๆเวลาที่เราอยู่ในห้องมืดๆอ่ะมันนานมาก
โอ้โห ใช่
แล้วมันทำให้แบบเหมือนคนที่เขาเข้าร่วมงานวิจัยอ่ะเขาได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
ได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนขึ้นได้ยินแม้กระทั่งความกลัวที่มันอยู่ข้างในของตัวเราเองได้ยินความกังวลที่มันเกิดขึ้นบางคนเริ่มอยู่ไปสักพักหนึ่งเริ่มแบบพูดกับตัวเอง อืม
อืม
เริ่มได้ยินเสียงความคิดตัวเองแล้วเริ่มแบบสื่อสารกับตัวเองที่เป็นการพูดกับตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมแล้วมันคือ
งานวิเอองานวิจัยตรงเนี้ยมันแบบ มันทำให้เราเห็นว่าการอยู่ในที่มืดหรือการที่เราอยู่ในในมุมของการที่เรามีแสงสว่างน้อยมันทำให้เราได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้นนะคะ
ค่ะ อืมแล้วมันดีหรือไม่ดีคะ
เอ่อมันคงมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีของมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วการที่เราได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้นมันก็ทำให้เราเห็นถึงความต้องการเรามากขึ้นเนาะ
อ่า อืม อืม
บางทีเราเราเราฟังเสียงคนอื่นมาก
อืม
จนบางทีเราไม่ได้กลับมาฟังเสียงของตัวเองเลยการได้อยู่กับตัวเองในความมืดอยู่ในช่วงเวลาของการที่อยู่ในช่วงเวลาของกลางคืนหรือช่วงเวลาของฝนตกแล้วเราได้ยินเสียงตัวเองชัดอันนั้นก็อาจจะเป็นข้อดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแต่หลายๆคนมันก็จะนำมาด้วยความรู้สึกเหงาโอ้โดดเดี่ยวจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะทำให้เราเห็นว่า จริงๆความมืดหรือว่าฝนตกตรงนั้นมันอาจจะเชื่อมโยงกับประสบการณ์บางอย่างของเรา เช่นบางคนอาจจะเกิดในลักษณะของการที่กลัวการอยู่คนเดียวจังเลยความมืดฝนตกมันอาจจะเคยเชื่อมโยงกับประสบการณ์เดิมๆของเขาว่า
อืม
ช่วงเวลาแบบนี้มันมักจะทำให้เขามีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีฝนตกหรืออยู่ในความมืดหรืออยู่กับตัวเองความกลัวตรงนั้นมันก็จะเกิดขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยส่วนมากเรากว่ากว่าที่เราจะเหงาได้มันจะนำมาจากความกลัวก่อนอลองสังเกตดูก็ได้ว่าเวลาที่เราเหงาส่วนมากเราอาจจะแบบคิดถึงใครบางคนก่อนเช่น
อืม อื ม อืม
เออกลัวเขาทิ้งไปจังเลยแล้วสักพักหนึ่งโอ้ถ้าไม่มีเขาเราต้องแบบอยู่ไม่ได้แน่ๆเลยบางคนตามมาด้วยอารมณ์เศร้าเอา
อืม
หรือบางทีอย่างอย่างตัวพี่เองพี่ก็ไม่ชอบฝนตกเพราะกลัวฟ้าร้องมากเนี่ยพี่ก็จะเกิดจากความกลัวก่อนเพราะโหฟ้าร้องมันมันมันก้าวร้าวกับเรามากเนาะโป้งป้างโป้งป้าอะไรเงี้ยพี่ก็จะเกิดจากความกลัวก่อนพอพี่เริ่มกลัวพี่ก็จะเริ่มรู้สึกแบบว่า
อืม
เออทำไมไม่มีใครแบบมาขับรถให้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเชื่อมโยงกับความรู้สึกบางอย่างตามมาได้อะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ความเหงาอย่างเดียวเนาะ
อืม อืม อืมอันนั้นอันนี้ขอถามเลยค่ะเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งกลัวฟ้าร้องมากๆเหมือนกันจนต้องแบบว่าต้องมาอยู่ในห้องอัดแล้วอยากมีวิธี
อืม ค่ะ อ๋อ
มีวิธีรับมือไหมคะเพราะว่าบางทีเขาแบบไม่สามารถจัดการตัวเองได้
จริงๆเขาต้องต้องกลับไปเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของตัวเองก่อนว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางคนกลัวฝนตกบางทีไม่ได้กลัวเพราะฝนตกแต่บางทีกลัวน้ำกลัวเสียงหรือกลัวลมอย่างตัวพี่เองพี่ไม่ได้กลัวฝนแต่พี่กลัวเสียงฟ้าร้องพี่ก็เลยจะเชื่อมโยงว่าทุกครั้งที่ฝนมันตกคือฟ้าจะต้องร้องแล้วก็ต้องมีสายฟ้ามาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะเชื่อมโยงอะไรแบบนั้น
อืม อืม อืม
เพราะจากประสบการณ์เคยเห็นแบบเหมือนมันอยู่หน้าบ้านเล่นน้ำฝนกับพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมีฟ้าผ่าลงมาอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็คือกลัว
อืม
เออทีเนี้ยเวลาที่เราเกิดความกลัวแล้วเกิดการเชื่อมโยงจนเราอยู่กับมันไม่ได้เราต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นของตัวเองก่อนว่าเรากลัวอะไรกันแน่ บะอาไม่แน่ใจว่าน้องคนที่น้องอังถามมาแบบเขากลัวแล้วเขาเชื่อมโยงกับอะไรเนาะอาจจะต้องแบบชวนเขามองว่าเอ๊ะมันเคยเกิดขึ้นจากอะไรมาก่อนหน้านั้นอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆวิธีการที่ดีที่สุดคือเราต้องเผชิญกับมันอยู่แล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเผชิญเราต้องรู้ก่อนว่ามันเกิดจากอะไร
อื ม อืม อืม
อย่างบางทีถ้าเขากลัวแค่เสียงฝนที่มันตกลงมาอย่างเงี้ยเออบางทีก็อาจจะค่อยๆให้เขาออกไปเผชิญทีละเล็กทีละน้อยในการที่ค่อยๆฟังเสียงฝนเวลาที่ฝนมันตก
อืม
พอหลังจากที่เขาเริ่มอยู่กับมันได้ก็อาจจะชวนมองว่าฝนตกแล้วมันเป็นยังไงมันอันตรายต่อเขายังไงบ้างมันทำให้เขารู้สึกยังไงหรือคิดยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วอาการที่แบบว่าขี้เกียจอีกค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาฝนตกลมหนาวหรือตกดึกทำไมคนเราถึงมีความรู้สึกขี้เกียจมากกว่าเดิม
อ๋อ โอเค คือจริงๆ เวลาที่ฝนตกหรืออากาศมันเย็นขึ้นมันส่งผลต่ออุณหภูมิ ทีนี้เวลาที่อุณหภูมิมันเกิดขึ้นมันส่งผลต่อร่างกายเราอยู่แล้วมันถึงว่า ความเขาเรียกอะไรการไหลเวียนของของเลือดเราก็จะทำงานช้าลง
อืม
การเคลื่อนไหวของเราก็จะช้าลงตามอุณหภูมิ ถ้าสังเกตเวลาเราไปต่างประเทศแล้วอยู่ในอยู่ในช่วงเวลาที่มันหนาวมากๆจริงๆมันไม่ได้มาจากเกิดจากการที่เราแบบหนาวอย่างเดียวแต่จริงๆระบบข้างในร่างกายเรามันทำงานช้าลงด้วย
ค่ะ
การไหลเวียนของเลือดของเรามันก็จะทำงานช้าลงช้าลงมันก็เลยส่งผลให้เราแบบเหมือนทำอะไรได้ช้าลงมันก็เลยดูเหมือนคนขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยอืมมันเกิดขึ้นได้เลยค่ะน้องอัง
อ๋อ อืม อ่า แล้วอากาศแบบที่เราบอกไปไหมคะไม่ว่าจะฝนตกอากาศหนาวหรือตกดึกสามารถทำให้คนเราตกหลุมรักกันง่ายขึ้นไหมคะ
ค่ะ อืม เอออันนี้เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจนะแต่ว่าตัวตัวพี่เองพี่ไม่แน่ใจว่าว่ามันทำให้ง่ายขึ้นไหมแต่ว่า อ่าเวลาที่อยู่ในแบบอุณอ่าภาวะอารมณ์บางอย่างในช่วงที่ฝนตกหรืออากาศมันเย็นอ่ะ
อืม
มันจะทำให้เราเหมือนแบบเคลื่อนไหวกับอารมณ์และความรู้สึกเราได้ง่ายขึ้นบางคนก็จะแบบเหมือนเหมือนรู้สึกได้ว่าตัวเองเข้าไปสัมผัสกับอารมณ์ของอีกคนนึงได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเองเราสัมผัสอารมณ์ตัวเองได้เร็วขึ้นในช่วงฝนตกด้วยซ้ำว่าแบบเหมือนแบบ
อืม ค่ะ อืม
เราไม่ได้หยุดอ่าเขาเรียกว่าเราไม่ได้อยู่ในความคิดของตัวเราเองแต่เราไปสนใจที่ฝนมันก็เลยทำให้
อืม
เกิดอารมณ์บางอย่างขึ้นทำให้เราอ่อนไหวได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เราไปเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสนะที่มันจะตกหลุมรักกันได้ง่ายขึ้นก็เป็นไปได้ค่ะน้องอังอืม
อืม อืม อืมแล้วตรงกันข้ามเลยค่ะเมื่อกี้แบบเป็นเรื่องรักๆแบบใสๆอันนี้กลับกลายเป็นว่าเขารู้สึกหดหู่แล้วก็อยากที่จะร้องไห้อยู่ตลอดเลยเกิดจากอะไร
อืม คือจริงๆอ่าสาเหตุหลักๆเลยมันมันอาจจะที่ที่เมืองไทยอาจจะไม่ชัดเจนเนาะแต่ว่า อ่าเวลาเราพูดถึงแบบอารมณ์เศร้าหรือหดหู่ในต่างประเทศหรือว่าในในในแถบที่เขาแบบว่ามีกลางวันน้อยกว่าช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยมันมันไปเชื่อมโยงกับกับสารสื่อประสาทบางอย่างด้วยแล้วก็ไปเชื่อมโยงทำให้เราเกิดเกิดอารมณ์บางอย่างเกิดขึ้นด้วยคือผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเขาก็จะแบบเหมือนเหมือนพูดถึงแล้วก็มีการสันนิษฐานว่าจริงๆเพราะว่ากลางวันเนี่ยหรือว่าช่วงเวลาที่มันมืดอ่ะมันมันมาเร็วกว่าที่มันควรจะเกิดขึ้นอ่ะ
ค่ะ อืม
ทีเนี้ยเวลามันเป็นแบบนั้นมันจะทำให้ตารางชีวิตเรามันงง คืออย่างถ้าเมืองไทยไม่งง <laughs> เพราะว่าเราไม่มีไม่มีฤดูอะไรที่แบบว่ากลางวันมันจะมันจะสั้นกว่ากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า
มันจะมืดอ๋อ
เวลาที่ที่เราร่างกายเราตั้งแต่เกิดมาเราจะเรียนรู้ว่าชีวิตมันมีกลางวันกับกลางคืนนะ แล้วมากกว่านั้นเลยก็คือตัวเราเองอะในสารสื่อประสาทของเราเองมันจะมีมีมีสารสื่อประสาทอยู่ประมาณประมาณหนึ่งที่เขาจะเรียนรู้ว่าเขาจะต้องทำงานในช่วงเวลาที่มันมืดและเป็นช่วงกลางคืน
อืม
ช่วงเวลาที่กลางวันจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาจะต้องออกมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ถ้าตารางชีวิตเรางงแล้วถ้าต่างประเทศอย่างอย่างแย่ที่สุดเลยคือบางทีเขามีแดดอยู่แค่ประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงเขาก็ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเขายังต้องทำงานอยู่อะ
อืม
เออมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าแบบเออตารางชีวิตเขาจะต้องเป็นยังไงนะมันดูงงๆกับตรงนั้นจังเลยสำคัญกว่านั้นคือมันเป็นเรื่องของสารสื่อประสาทถ้าเป็นช่วงกลางคืนแล้วมันมาเร็วอะเมเอ่อเมลาโทนินมันหลั่ง
อืม
เพราะเมลาโทนินเขาทำงานควบคู่กับความมืดเนาะเออซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการนอนหลับด้วย
อืม
อืมทีนี้ก็จะแบบไปเชื่อมโยงกันว่าอ๋อพอเมลาโทนินหลั่งแปลว่าฉันจะต้องนอนแล้วใช่ไหมเออเขาก็จะเชื่อมโยงกันแบบนั้นทีนี้เวลาที่ความเศร้ามันเกิดขึ้นมันเกิดจากการที่ซีโรโทนินเขาจะหลั่งสอดคล้องกันกับช่วงเวลากลางคืนเหมือนกันคือเขาจะมาช่วงที่เรา อ่าเป็นเป็นในช่วงเวลาที่ที่ที่เขาไม่ควรจะมาแต่เขาต้องมาเวลาที่เขาควรจะไม่ต้องมาเขาต้องมาอะไรเงี้ยมันก็จะงงๆแบบเนี้ยทีนี้ตัวซีโรโทนินอ่ะมันทำงานในเรื่องของการควบคุมและทำหน้าที่ในการจัดการภาวะอารมณ์ของเรา
อา อืม
เออทีเนี้ยพอมันหลั่งผิดปกติไปอ่ะมันก็จะทำให้คนเราสามารถเกิดภาวะอารมณ์เศร้าหดหู่แล้วจัดการตัวเองได้ไม่ดีเหมือนกับตอนที่แบบว่ามันมีกลางวันให้มันมากกว่ากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องอังอืมมันเป็นวิทยาศาสตร์มากๆเลยตรงนี้
อืม อืม อื ม อ๋ อ
หรือบางคนมีพื้นฐานของโรคซึมเศร้า
อา
หรือมีพันธุกรรมที่ที่อ่าเคยมีคนในครอบครัวเป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ
ก็มีโอกาสที่ถ้าตัวซีโรโทนินตรงเนี้ยมันหลั่งผิดปกติไป
อ
มันก็มีโอกาสที่จะทำให้แบบว่าในช่วงเวลาที่มันอยู่ในความมืดอยู่ในช่วงเวลาที่มันเป็นการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลหรืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้ไปกระตุ้นทำให้แบบว่าความเศร้าความหดหู่ตรงนั้นมันเกิดขึ้นมาได้คล้ายๆกับโรคซึมเศร้าเลยอย่างเงี้ยค่ะอืม
ืม อืม อื มแล้วอะไรที่เป็นเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องพวกเนี้ยอะค่ะมันรู้สึกมากขึ้นเวลาที่ฤดูเปลี่ยน
อืมคือจริงๆอย่างอย่างที่บอกไปว่าหนึ่งเลยเป็นเรื่องของแบบว่าช่วงกลางวันกับกลางคืนมันไม่เท่ากัน
อืม
เวลากลางคืนน่ะเราเราจะได้ยินเสียงอะไรที่น้อยลงเนาะการใช้ชีวิตจะ drop ลงเราจะอยู่กับความเงียบและความมืดมากขึ้นมันก็ไปกระตุ้นอารมณ์ตรงนั้นของเราได้อย่างที่สองอย่างที่บอกไปก็คือในเรื่องของสารสื่อประสาทที่มันหลั่งออกมาในช่วงเวลาที่มันไม่ควรจะหลั่งอ่าในช่วงเวลาที่มันควรจะหลั่งแต่มันไม่หลั่งออกมาเลยในการควบคุมอารมณ์ของตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะอืม
อื ม แล้วบางครั้งค่ะพอฝนตกหรืออะไรอย่างงี้ที่เราพูดกันไปทำไมเราถึงคิดถึงใครสักคนหนึ่ง
ค่ะ อืมจริงๆอันนี้เกิดจากประสบการณ์เราจะเชื่อมโยงตัวเองจากจากสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นลองลองนึกถึงตอนนี้เราก็อาจจะแบบว่าเออนึกภาพไม่ออกเนาะแต่พอฝนมาแล้ว อ๋อเหมือนบิ้วมาเลยโอ้โฮบางคนอยากจะออกไปยืนกลางสายฝนเพื่อเป็นนางเอก
อืม อ่า อ่า
เอ็มวี
ถ้ามีเพลงมาหน่อย
อืมใช่บางคนก็จะไปเชื่อมโยงกับความความรักครั้งเก่าๆหรือความเจ็บปวดที่มันเคยเกิดขึ้นหรือบางคนก็ก็นำไปสู่การเชื่อมโยงประสบการณ์ที่เกี่ยวกับความสุขที่มาพร้อมฝนก็ได้อย่างเงี้ยเพราะพี่มีเพื่อนคนหนึ่งที่ที่แบบเป็นเด็กหน้าฝนมากๆแล้วชอบฝนมากเวลาได้ยินเสียงฝนก็จะรู้สึกตื่นเต้นมากและอยากจะออกไปเล่นอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันมันเชื่อมโยงจากประสบการณ์ของตัวเราเองว่าเราเคยมีประสบการณ์กับฝนในรูปแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
<laughs> อ่า อืม อืม บางคนก็รู้สึกดีเนาะบางคนก็รู้สึกไม่ชอบแตกต่างกันออกไปอีกเพราะว่าน่าจะอยู่ที่เหตุการณ์ของแต่ละคนที่เจอมาในอดีตด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ แล้วถ้าเป็นน้องอังอะเวลาฝนตกน้องอังนึกถึงอะไรบ้าง
นึกถึงเตียงนอนเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
เออเวลาอากาศดีๆทุกคนที่นี่จะบอกว่าโอ้ไม่อยากทำงานเลยนึกถึงการนอนดูซีรีส์การนอนอยู่บนเตียง
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนมากไม่ค่อยได้คิดถึงใครค่ะ
โอเคแปลว่าเราเชื่อมโยงว่าเวลาที่ฝนตกมันคือเวลาของการพักผ่อน
<chuckles>
เพราะฉะนั้นแม้แต่ฝนตกในช่วงเวลางานเราก็จะเชื่อมโยงจากประสบการณ์เราว่าฉันจะต้องได้พักผ่อนมันเป็นแบบนั้นไหม
เออ เออใช่ใช่
โอ้มันก็เลยจะนำมาสู่ความคิดที่ว่าโอ้มันควรได้นอนนะ
อืม
ไม่ควรได้ทำงานในช่วงเวลาแบบนี้นะใช่ไหมอืมค่ะ
เออใช่ค่ะแล้วเรามีวิธีจัดการไหม
คือคือจริงๆคือฝนตกมันเป็นมันเป็นอะไรที่เราคาดการณ์ไม่ได้เนาะแต่เราอะจัดการกับตัวเองน่าจะน่าจะง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคือถ้าเรารู้ว่าเวลาฝนตกแล้วมันทำให้เราแบบเหมือนขี้เกียจมากขึ้นหรือเริ่มคิดถึงเตียงนอนนี่มากขึ้นเราก็แค่รับรู้ว่าอ๋อโอเคตอนนี้ฝนตกแต่ฉันกำลังทำอะไรอยู่แค่นั้นเองอะไรเงี้ย
อืม อืม อื ม
หรือถ้าบางคนที่ที่รู้สึกว่า เอ่อกลางคืนมันมันมันเยอะจังเลยบางทีเราก็ต้อง active ตัวเองไปหาแสงแดดบ้างจริงๆแสงแดดอะ อ่าหลายคนอาจจะกลัวเนาะแต่จริงๆเขามีประโยชน์นะวันหนึ่งเราควรจะแบบได้เจอแดดสักประมาณแบบครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายเราแบบเหมือนเหมือนไปกระตุ้นสารสื่อประสาทที่เขาควรจะหลั่งพร้อมแสงแดดอะไรเงี้ยคือคือในวิทยาศาสตร์เลยอะแสงแดดมีผลต่อระบบร่างกายเรามากเพราะฉะนั้นบางคนที่ที่เป็นเป็นโรคซึมเศร้าหลายๆคนเขาเก็บตัวมากๆเขาไม่อยากจะออกไปข้างนอกห้อง
อืม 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 ค่ะ
เขาไม่อยากจะไปเจอใครไม่อยากมันมันรวมไปถึงการไม่อยากไปเจอแสงแดดข้างนอกด้วยเพราะมันทำให้เขาแบบรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีแต่จริงๆอ่ะการที่เขาได้ออกไปเจอแดดหรือออกไปเจอแสงสว่างข้างนอกอ่ะมันจะดีต่อระบบไบโอโลจีหรือระบบทางด้านร่างกายของตัวเขาเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม เพราะฉะนั้นมันก็มีข้อดีอยู่
ใช่
เออแต่เวลาอังเจอแดดอังนี่รีบวิ่งเลย
ค่ะ อ่าแดดที่มันแรงเกินไปเราเราควรวิ่งหนีหรือทากันแดดเนาะแต่ว่าแสงแดดที่มันพอดีอยู่ในอุณหภูมิที่มันเหมาะสมเช่นช่วงเช้าเรามักจะได้ยินหลายๆคนพูดถึงว่าตื่นไปรับวิตามินตอนเช้าบ้างสิอันนั้นเป็นเรื่องจริงเพราะ
เออ อ่า อ่า อืม
มันไม่ใช่แค่กระตุ้นในเรื่องของวิตามินแต่หมายถึงว่ามันไปกระตุ้นระบบประสาทของเราด้วยไปกระตุ้นสารสื่อประสาทของเราที่เขาทำงานในช่วงกลางวันอะเขาจะเริ่มรับรู้แล้วนะ
อืม อืม
อ๋อตอนนี้มันเช้าแล้วมีแดดเข้ามาแล้วเขาก็จะเริ่มทำงานออกมาแบบขยันขันแข็งของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องอ่าน
อืมเพราะฉะนั้นมันมีข้อดีอยู่เออแล้วเมื่อกี้เราพูดถึงว่าถ้าฝนตก
ค่ะอือฮึ ค่ะ
หรือตกดึกเนี่ยมันมีผลต่อเราบ้างแล้วแต่ถ้าสมมติมันเป็นแค่กลิ่น
ค่ะ
เคยได้กลิ่นฝนไหมคะกลิ่นฝนหรือว่ากลิ่นไอลมหนาวอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกรับความรู้สึกบางอย่างได้เหมือนกันหรือเปล่า
อ๋อค่ะ อาจจะเกิดขึ้นได้กับกับคนที่เขามีแบบเหมือนระบบประสาทสัมผัสที่เร็วหมายถึงว่าเขามีระบบการรับกลิ่นได้เร็วหรือจริงๆคนที่ที่แบบมีประมีประสาทสัมผัสเร็วอ่ะมันไม่ได้เร็วแค่จมูกมันเร็วทุกทุกส่วนอยู่แล้วอะไรเงี้ยคนที่เขารับกลิ่นได้เร็วอย่างเงี้ยเขาก็จะเชื่อมโยงได้เร็วกว่าคนที่ที่เขามีระบบการรับสัมผัสที่มันช้าอะไรเงี้ยเออมันเกี่ยวกับเกี่ยวกับตัวระบบของร่างกายของเราด้วย
อ๋อ อืม อืม อืม
อย่างอย่างบางคนรับกลิ่นได้เร็วก็อาจจะไม่ใช่แค่กลิ่นฝนละที่นำสู่อารมณ์บางอย่างได้รวดเร็วอย่างเงี้ยบางทีแค่แบบเหมือนได้กลิ่นน้ำหอมอะไรเงี้ยก็จะแบบโอ้มาเร็วมากหรือบางคนแค่การสัมผัสอะไรเงี้ยก็จะก็จะเกิดขึ้นได้รวดเร็วอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม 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 อันนี้มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะเป็นคนที่มีลักษณะบุคลิกแบบ introvert เขาก็จะบอกว่าเวลาที่เขาฝนตกเนี่ยเขารู้เขารู้สึกว่าเขามีสมาธิมากขึ้นกว่าเดิมมันจริงไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อจริงจริงๆในในในความเป็น introvert ของตัวเองก็รู้สึกแบบนั้นว่า
อื ม
มันเหมือนมันเงียบอะ <laughs> อาจจะเชื่อมโยงกับความเงียบแล้วพอฝนตกแล้วทุกคนจะไม่ทำอะไรอะ
อ่า
แล้วทุกคนก็จะเงียบสงบแล้วก็จะได้ยินแค่เสียงฝน
ค่ะ
มันก็จะทำให้เราแบบเหมือนเหมือน calm down เริ่มผ่อนคลายเราก็จะจดจ่อกับการทำงานได้ดีขึ้นพี่พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ที่เวลาอยู่ในความเงียบแล้วความมืดอะไรอย่างเงี้ยจะทำงานได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอย่างเมื่อกี้ลืมถามไปว่าอย่างเรื่องร้องไห้ตอนที่ฝนตกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
บางคนร้องไห้โดยไม่มีเหตุผลก็อาจจะเพราะอย่างที่พี่อีฟบอกหรือเปล่าช่วงเวลาหรือว่าสารสื่อประสาท
อื ม คิดว่าน่าน่าจะมีแนวโน้มเป็นแบบนั้นว่าเอ๊ะบางทีบางทีหลายๆครั้งเราเองก็เหมือนคิดถึงอะไรบางทีเราก็ร้องไห้เนาะแต่ว่าเวลาที่สารสื่อประสาททำงานน่ะเขาไม่ได้บอกเราก่อนล่วงหน้าบางทีเขาแบบเหมือนมันอยู่ข้างในเราไม่สามารถแบบเอ้ยชะเง้อหัวแล้วเราดูว่าเออสารสื่อประสาทมันหลั่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเกิดขึ้นได้ที่แบบเหมือนสารสื่อประสาทเขาหลั่งมาผิดปกติโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวมาก่อนและเราไม่ทันได้สังเกตจับอาการหรือความคิดของตัวเองมาก่อนแต่มันหลั่งไปแล้ว
อืม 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 อืม
จนมันทำให้เราเกิดความเศร้าหดหู่แล้วทำให้เราอยากจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลาหรือร้องไห้มากกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นได้
อืม อืม แล้วถ้าอย่างนี้เราควรจะปล่อยให้มัน เป็นไปตามธรรมชาติหรือว่าเราควรจะทำยังไงดี
คือจริงๆถ้าถ้าในต่างประเทศที่ที่อ่าพูดถึงซึมเศร้าที่ที่มา ตามอากาศหรือภูมิอากาศหรือความมืดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะเรียกว่าแบบว่าเหมือนมันเป็นซึมเศร้าตามฤดูกาลคนแบบเนี้ยจะต้องพบพบแพทย์เนาะเพื่อแบบว่าได้ยาในการช่วยตรงนั้นเพราะว่ามันคงไม่ใช่เรื่องปกติที่เหมือนเปลี่ยนฤดูกาลหรือแค่ช่วงเวลากลางวันมันสั้นกว่ากลางคืนแล้วทำให้เกิดความเศร้าหดหู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยบางทีอาจจะต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อแบบว่ากินยาในการช่วยในเรื่องของระบบของร่างกายของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม อืม ค่ะแล้วคุณผู้ฟังล่ะคะเคยรู้สึกอย่างไรบ้างเวลาที่ฤดูกาลเปลี่ยนไปหรือว่าฝนตกหรือว่ามีลมหนาวบางครั้งเราก็จะรู้สึกคิดถึงใครบางคนเนาะหรือบางคนรู้สึกเศร้ามากกว่าเดิมก็อยากจะให้เราอะค่ะลองสำรวจตัวเองดูก่อนว่าตอนนี้เรามีลักษณะเป็นแบบไหนเพราะว่าถ้าหากว่าเราร้องไห้ในช่วงที่ฝนตกจนมันเกิดผลกระทบกับต่อการใช้ชีวิตหรือว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตนเองก็อยากจะให้ไปพบผู้เชี่ยวชาญนะคะสำหรับวันนี้ค่ะอังกับพี่อีฟไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ